สวัสดีครับ วันนี้นะครับ คือวันนี้ผมก็จะมาทดลองทำโช๊คหน้านะครับ โช๊คหน้าที่เขา อยากได้แบบนุ่มๆกันนะนะ แต่มีพี่คนหนึ่งนะครับเขามาแนะนำ ให้ผมทำลองทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ดูนะครับผม นี่ผมก็จะมาลองทำตามที่พี่เขาบอกมานะ ดูซิว่ามันจะ ได้ผล แบบว่าแบบ ที่เราต้องการไว้หรือไม่นะครับ คือว่าการใช้จุกยางนั้นก็ ดีระดับหนึ่งนะครับ การใช้จุกลม อ่ายางในก็ดี ระดับหนึ่งคือมันจะถอยขึ้นช้านะ แต่ตอนนี้ผมก็ยังจะใช้อยู่นะ เพราะว่า ไอ้ก่อนหน้านี้เนี่ย หลังจากที่พี่เขามา มาสอนวิธีทำแล้วเนี่ย ผมก็ทำการถอด ไอ้ตัวยางในออกนะ ถอดตัวยางในออก แต่พอถอดออกแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่ามัน จะจะเด้งเร็วไปหน่อยหนึ่งนะ อันนั้นไม่ได้ทำคลิปไว้นะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะทำคลิป จะทำคลิปไว้ดูว่ามันจะ ดีกว่าเดิมหรือไม่นะครับนะ แล้วก็ ไอ้รูเนี่ยรู ตัวแกนโชคของของเดิมเราเนี่ยรูตัวล่างนะ ที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร แกนเล็กๆ ลูกสูบอะนะ เราต้องมาดัดแปลงนะครับ แต่ว่าอันนี้ยังเปิดเผยข้อมูลไม่ได้นะ ก็ขอเก็บ ไว้เป็นส่วนตัวก่อนนะนะครับ เดี๋ยวผมทดลอง มันได้ผลยังไงเนี่ย เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับผม นะ อันนี้เนี่ยมี อ่า แบบ เอฟ ซี รุ่นรุ่นเก่าเลยนะ รุ่นเก่ารุ่นตั้งแต่สมัยสองจังหวะนะครับ คือบอกว่าพี่เขาจะบอกว่าอ่า ยังไงเดียตั้งแต่สมัย รุ่นพวกโนวานะครับ รุ่นโนวาเนี่ย เขาจะทำแบบนี้แบบนี้พวก เค อาร์ พวกอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะทำแบบนี้แบบนี้นะครับสำหรับรถแข่งรถวิ่งอะไรพวกนี้นะเขาก็จะทำแบบนี้นะครับ อ๋อทีนี้ผมก็ฟัง ฟังพี่เขาไว้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ เข้ามา แชร์ประสบการณ์ให้ผมที่ร้านนะครับที่ร้านเลยนะแกพี่แกก็มา สอนมาบอกนะครับ แต่เราก็ไม่รู้ว่าพี่เขา แอบเป็นช่าง หรือเปล่านะครับ แล้วก็แอบมาสอนเราหรือเปล่านะ ในความที่เรา ไม่รู้นะครับ แล้วก็เราไม่ไม่ได้เป็นคน รู้ทุกเรื่องนะ เราก็ไม่ได้เก่งทุกเรื่องนะครับ เราก็ฟังไว้นะครับ ขอบคุณพี่มากๆนะครับ อันนี้วันนี้เนี่ยผมก็จะมาทดลองดูว่า ไอ้ทำให้มันลงเร็วนะครับ คือเวลาเราตกหลุมแล้วเนี่ย วิ่งชนหลุมแล้วให้มันฟุบ ฟุบลงเร็วๆแล้วก็เด้งขึ้นช้าๆนะอันนี้คือผมต้องการแบบนี้นะครับ คือเวลามันลงหลุมเนี่ยมันฟุบนุ่มๆเลยแล้วก็ถอยขึ้นนี่ถอยลงเวลามันถอยดีดตัวขึ้นเนี่ยให้มัน ค่อยๆถอยนะ นะครับคือว่าล่าล่าสุดเนี่ยผมลองทำแล้วเนี่ย มันก็ลงเร็วอยู่ฟุบระดับหนึ่งแต่ว่ายังไม่ถูกใจเท่าไหร่ แต่ว่ามันจะเด้งเร็วเพราะผมเอาตัว rebound ตัวยางในออกนะครับเพราะว่าตัว rebound ตัวยางในเนี่ยมันจะรูเล็กนะครับ นะ ยังไงเดี๋ยวรอรอ รอดูแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีว่ามันได้ผล ขนาดไหนนะตอนนี้จะพูดยาวไปหน่อยนะครับเดี๋ยว บางคนจะมาว่า พูดมากนะครับผมโอเคนะเอาตามนี้เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงนะ นะเดี๋ยวเราทำ เดี๋ยวจะถอด อ่าเดี๋ยวจะถอดทีละข้างนะ ลองทำทีละข้างดูก่อนเดี๋ยวมาขย่มดูก่อนนะ นี่นะ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองขย่มดูก่อน อ่าเดี๋ยวลองขย่มดูก่อนนะ เนี่ยอันนี้ผมเติมไปหกสิบนะครับผมแต่ว่าผมก็ ขยายรูแล้วนะครับขยายรูด้านในแล้วเรียบร้อยนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมาทำ แบบใหม่นะครับแล้วก็ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะได้ผลดีกว่านี้หรือไม่อันนี้มันก็นุ่มอยู่แต่ว่ามันเด้งเร็วไปหน่อยนึงนะครับ จะเด้งเร็วไปหน่อยนึงถามว่านุ่มกว่า ไอตัวจุก อ่าเวลาใส่จุก ยางในอย่างเดียวไหมก็นุ่มกว่า นะครับนุ่มกว่า เดี๋ยวเราจะทำให้ดีกว่านั้นนะครับดีกว่านั้นนะ เราจะบอกอีกทีนะขอทดลองก่อนอันนี้เป็นงานทดลองนะครับไม่ไม่อะไรไม่ดราม่าไม่อะไรนะ เป็นงานทดลองนะครับคือผมก็ไม่รู้นะครับคือผมก็ไม่เก่งนะครับก็ทำได้อยู่นะแต่ว่าพยายามจะศึกษาให้มัน ได้ผลเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนึงนะครับว่ามันจะได้ผลยังไง นะ นะ นะครับเบื้องต้นผมก็จะใช้ตัวนี้นะ ก็คือ นี่กดไว้ก่อนนี่นะด้ามอะไรเล็กเนี่ยแล้วก็เสียบเข้าไปในร่องเอก็เสียบได้ นี่ แล้วค่อยเอาขึ้นนะ แล้ว ไม่มีอะไรนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ โล่งๆนะครับโล่งๆ เนี่ยออกมาแบบนี้นะครับ ก็ เนี่ยตอนนี้นะครับผมก็ได้ถอดออกมาแล้วนะครับผม สิ่งที่ผมต้องทำก็คือผมต้องทำตัว ตัวชุดนี้นะครับ ตัวแกนตัวนี้เนี่ยผมจะเอามา modify นะครับแล้วก็ผมก็จะใส่ ตัวจุ๊บยางในเหมือนเดิมเนี่ยด้านบนแบบนี้นะ มันรูเล็กนะครับ รูเล็กเพื่อเพิ่มความหนืดในการ ถอยกลับเด้งกลับมันจะได้ช้าลงนะครับเพราะว่าถ้ารูใหญ่เนี่ยมันจะเด้งกลับเร็วนะนี่รูจุ๊บยางในนะ เดี๋ยว นะรูเดิมมัน ใหญ่มากนะดูความต่าง เห็นนะ เนี่ย ต่างกันต่างกันเยอะมากนะครับผม ก็อันนี้ความโตเท่ากับ สอนเออ เกลียวก็เท่ากับสอนมันอะสอนมันเล็กๆเองประมาณสามมิลได้มั้งนะครับผม สาม สามมิลนี่แหละประมาณ สองสาม มิลนี่แหละนะครับผมรูเล็กนิดเดียวนะครับ เพราะว่าจุ๊บยางในเนี่ยมันจะใหญ่เท่ากันหมดเลย รูรูกลางก็คือใช้เป็นเกลียวเท่ากันนะครับ รูหลังอาจจะเล็กกว่าใหญ่กว่าก็ช่างมันแต่ว่ารูช่วงกลางกลางเนี่ยมันจะสอนมันจะเท่ากันนะครับผมสอนมันเท่ากันใส่เลย ถ้าสมมติว่ารถใครใส่ไอ้นี่ไม่ได้แล้วก็ คว้านรูหน่อยให้มันเป็นแปดมิลนะครับในในแกนนี้นะแปดมิล นะ แต่ว่าในส่วนนี้ผมจะยังไม่บอกอะไรนะครับผมให้ดู ว่าทำส่วนนี้นะครับทำส่วนนี้ไปนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันเนี่ยค่อนข้างจะใส่เยอะกว่าเดิมนะครับต้องใส่น้ำมันเยอะประมาณ เกือบหนึ่งเท่าตัวนะครับให้มัน นุ่มๆหนึบๆเดี๋ยวมาลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมเนี่ยทำเรียบร้อยแล้วนะประมาณนี้ เดี๋ยวเราประกอบดูนะ นี่นะทดลองเบื้องต้นผมก็จะมาทดลองลม ที่มือดูก่อนนะครับว่า แรงดันของมันเนี่ย แน่นหรือหลวมแค่ไหนนะครับ ก็แรงดันก็จะไม่ค่อยแน่นมากเท่าไหร่นะครับผม นะ แรงดันที่ทำตอนนี้เนี่ย มันจะหลวมๆหน่อยมันจะไม่ค่อยแน่นไม่ค่อยฟึกเท่าไหร่นะ นะ มันจะ อ่าลมจะช่วงหนึ่งนะครับ อืม อ่าคือผมต้องการให้มันนุ่มนะเดี๋ยวรอดูว่ามันจะเป็นแบบไหนนะ มันจะเป็นแบบที่เราต้องการหรือไม่นะครับผมผมก็ลุ้นเหมือนกันนะเนี่ยครั้งแรกนะอันเนี้ย ครั้งที่สองแล้วกันครั้งแรกเนี่ยผมลองแล้วมัน ยังไม่โอเคเท่าไหร่นะ อันนี้ผมทำเพิ่มอีกนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้ผมใช้น้ำมันยี่ห้อนี้นะครับ นี่นะ นี่ ยี่ห้อนี้ อูโตไลนะยี่ห้อนี้นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยไอ้ตัวนี้ เดี๋ยวบอกก่อนตัวนี้น้ำมัน ยี่สิบ ดับเบิลยู นะครับ ยี่สิบ ดับเบิลยู นะครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมจะเลือกใช้น้ำมัน ธรรมดานะครับ ธรรมดาที่หาง่ายคือซื้อจากร้านอะไหล่ยนต์ก็มีนะทั่วไปเนี่ยก็จะเป็น ลองเบอร์นี้ดูนะครับ อันนี้มันเป็นน้ำมันไฮดรอลิกเหมือนกัน มันเป็นไฮดรอลิกเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่ามันคนละแบบกันนะ อันนี้เป็นไฮดรอลิกแต่น่าจะหนืดหน่อยหรือเปล่าไม่รู้นะมัน อยู่ที่ประมาณ หกสิบแปดนะครับอันนี้อันนี้เป็นของ พอซ่าอันนี้นะ น้ำมันนี้เป็นของพอซ่าลองดูนะครับ อันนี้ผมก็จะเอามา ใส่โชคหน้านะครับ เพราะว่าอันนี้มันมีความหนืดมากกว่า เพื่อที่เราจะไม่ต้องเติมเยอะเกินไปนะครับผม นะนี่แล้วมันหาง่ายด้วยหาซื้อที่ไหนก็มีนะครับตามร้านอะไหล่ยนต์นะมีแล้วก็ราคาถูกนะครับ ราคาถูกเนี่ยกระป๋องเนี่ยแค่ไม่กี่บาทเองนะลิตรหนึ่งได้ตั้งเยอะแยะนะครับแต่ว่าถ้าเราไปซื้อแบบนี้เนี่ยมันแพงนะครับมันแพงมาก เนี่ย ห้าหกเจ็ดร้อยนะครับเนี่ยกระป๋องเนี่ยนะครับ แพงมากนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลอง ใช้แบบราคาถูกแล้วก็ดูซิว่ามันจะนุ่ม ให้เราหรือไม่นะ นี่นะ ของถูกทั่วไปนะครับ ของที่เขาใช้ ใน การซ่อมรถยนต์ทั่วไปนั่นแหละนะ มันจะมีน้ำมัน เบอร์สี่สิบหกอันนี้เบอร์หกสิบแปดเนี่ยผมใช้เบอร์หกสิบแปดนะ นะมันมีหลายเบอร์นะครับลองเลือกดูนะ ไม่จำเป็นต้องเป็น น้ำมันโชคโดยเฉพาะตามร้านทั่วไปไม่ต้องนะน้ำมันพวกนี้ก็ได้เหมือนกันเพราะเป็นน้ำมันไฮดรอลิกนะผมไฮดรอลิกเลย นะอันนี้เป็นเป็นน้ำมัน พอซ่าไฮดรอลิก เบอร์หกสิบแปดเป็นน้ำมันหล่อลื่นไฮดรอลิกนี่แหละเขียนว่าอย่างนั้นนะครับ เนี่ยผมก็จะเติม ไปเยอะอยู่นะแต่ว่ายังไม่ได้บอกปริมาณนะว่าเติมประมาณเท่าไหร่นะครับ นี่นะเต็มแก้วเลยนะ เยอะอยู่นะเยอะกว่าปกติแน่นอน อันนี้ขอปิดเป็นความลับก่อนนะครับ <laughs> นะนะนะ ถ้าใครอยากให้ผมทำให้ก็ลอง ทักมานะถ้ามันสำเร็จแล้วนะถ้าทำสำเร็จผมก็จะบอกว่ามันใช้งานได้ สำเร็จนะครับ อย่างน้อยเราต้องลองไปวิ่งแบบ ไวๆสักหน่อยหนึ่งประมาณสักหกสิบเจ็ดสิบเนี่ยแล้วก็ไปเจอหลุมเจออะไรเนี่ย ก็ไม่ต้อง ผ่อนไม่ต้องเบรกอะไรเงี้ยลองชนเลยลองวิ่งชนหลุมอะไรพวกเนี้ยถ้ามันไม่กระดอน มือไม่สั่นไม่อะไรพวกนี้ก็ผ่านนะครับนะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะ ไอเนี้ยผมพอใจรู้สึกว่าพอใจอยู่นะ พอใจเยอะอยู่ เห็นนะกดให้ดูเลย มันจะขึ้นช้ามากเลยนะมันจะขีดนี้นะ หนึ่งสอง อ่า รู้สึกได้เลยว่ามันหนืดขึ้นนะครับ ตอน เนี่ย ตอนที่มันถอยขึ้นนะมันจะหนืดๆหน่อยนะแล้วก็ แล้วก็การเด้งของโชคก็จะอยู่ประมาณนี้นะ ไม่ต้องไม่ได้ลึกไม่ลึกเท่าไหร่นะก็จะอยู่ประมาณ แค่นี้นะครับไม่ถึงครึ่ง ผมก็เติมน้ำมันไปเยอะอยู่นะ แล้วก็ให้มันมีความหนืด นะครับเพราะว่าผมใช้น้ำมันเบอร์ หกสิบแปดนะครับผมเบอร์หนืดเลยนะ ไอ้หกสิบแปดเนี่ยไม่รู้ว่าหนืดแค่ไหนไม่รู้แต่ว่า น้ำมันมันเป็นยี่ห้อของเขาแบบนี้นะ แต่ทดลองให้ดูนะครับ แต่ว่ามันดีขึ้นแน่นอนนะผมผมทดลองแล้วว่ามันแค่เรากดเราก็รู้แล้วว่ามันดีขึ้นเพราะว่าการถอยของมันอะขึ้นช้ากว่าเดิมเยอะมากเลยนะครับ พอใจมากเลยนะ นี่ นี่เลย นี่นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วหนึ่งข้างเดี๋ยวผมทำอีกหนึ่งข้างเดี๋ยวไป ทดลองขับเดี๋ยวมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับผมนี่นะเครื่องมือพิเศษของผมนะครับ นี่นะ ถอดออกได้นะครับ ทำด้วยขาเบรกนะครับผมเนี่ยแบบนี้นะ เวลาเราจะใช้งานแล้วก็ ไอเนี่ยมันเลื่อนตัวได้ เข็มมันเนี่ยนะแทงลงตรงนี้นะครับ กดลงได้นะครับ
โยกน้ำบ่บาดาล
ฮะ
โยกน้ำบ่บาดาล
<laughs> นี่นะโยกน้ำบ่อบาดาลนะครับผมแบบนี้นะเหมือนเลย นี่แบบนี้ นี่เลย เสร็จแล้วเราก็เอาออกเข็มออกแบบนี้ นี่ เดี๋ยวมาทดลองกันอันที่สองนะครับนี่อันที่สองนะ เดี๋ยวไปเบิดเลยอ่าน้ำมันโชค เนี่ยเดี๋ยวลองกดให้ดู จะเด้งเหมือนอันที่แล้วไหม เดี๋ยว
ไหลลงก่อน
เต็มแล้ว ช่วงปลายทาง ได้อยู่มันจะเหนือช่วงปลายทาง ช่วงปลายทางจะขึ้นคอยน้อยหนึ่ง เดี๋ยวล็อกดีๆก่อน
มันบ่เหีย มันบ่เหียแล้ว
อ่ะพอเฮียแล้ว ล็อกแล้ว อืม โอเคเดี๋ยวรอ เดี๋ยวมาบอกอีกทีนึงนะครับอ่าเดี๋ยวมาลองขย่มดูนะว่ามันจะเป็นแบบไหนนะ นะนะลองขย่มดูก่อน พอดีหรือไม่นะ ชก เนี่ยครับ จากการกดแล้วเนี่ยโชคก็จะอยู่ประมาณ แค่นี้นะครับนะจะขึ้นมา หน่อยหนึ่งนะมันจะไม่ถึงมันจะไม่ขึ้นมาเยอะมันจะไม่นิ่มเกินไปนะครับมันจะอยู่ประมาณนี้นะ อยู่ประมาณนี้
เราพอแล้วเราไปติดดอกเน็ต เน็ตไปติดได้ที่นี่หนีออกไปข้างนอกก็หายแล้ว
แมน
ซิม ซิมเดี๋ยวนี้มีหอดสามสิบเมกตัว
ซิมมันแห้งเลยเนี่ยนี่นะครับผมใช้ ความสูงเอาวัดจากตั้งแต่ปากกระบอกเลยตั้งแต่ ปากกระบอกนะไม่ใช่ซีลนะ ก็น่าจะได้ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบสามมิล เออห้าสิบห้ามิลนะครับผม ห้าสิบห้ามิลนะความสูงนะ เนี่ยโอเคห้าสิบห้ามิลนะครับ อ่าวัดได้ห้าสิบห้ามิลนะเดี๋ยวผมไปลองขับดูก่อนว่าถ้ามันได้สเปคนี้เดี๋ยวผมจะจดสเปคไว้นะครับว่าทำอะไรไปบ้างนะครับ อ่าเดี๋ยวกลับมาบอกนะเดี๋ยวไปลองขับดูก่อน นะ กี้ผมไปลองขับแล้วนะรู้สึกว่ามันแข็งไปหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวผมต้องมาถอด ถ่ายน้ำมันออกสักหน่อยเดี๋ยวไปลองใหม่นะครับ คือว่ามันแข็งไปหน่อยนึงนะครับเพราะว่าเราเติมน้ำมันไป เยอะแล้วก็น้ำมันมันหนืดด้วยนะ นะ เดี๋ยวมาลองเอาเอาออกสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบนะครับรู้สึกว่ามันจะแข็งมากไปหน่อย ให้มันลง ให้มันขึ้นได้อีกประมาณ เท่านี้นะ อ่าให้มันขึ้นได้เยอะๆหน่อยประมาณนี้นะ โอเคนะเดี๋ยวจะไปลองให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ จากการทดลองขับนะผมก็ไปขับมาแล้วนะ รู้สึกว่าก็ดีกว่าเดิมนะครับตอนแรกเนี่ยไปขับ มันจะแข็งๆหน่อยทีนี้เนี่ยผมก็มา ทำการปรับน้ำมันลงหน่อยนะครับ ผมก็เติมน้ำมันไปข้างละห้าสิบนะครับผมข้างละห้าสิบแล้วก็ใช้น้ำมันของตัวนี้ นะ เรียกว่าอะไร พอซ่านะ ยี่ห้อพอซ่านะแล้วก็ น้ำมันเบอร์หกแปด นะตัวนี้นะครับ ก็เติมไปประมาณนี้แต่ว่าในส่วน ในส่วนของแกน ลูกสูบโชคด้านล่างนะผมก็ ปรับแต่งนิดหน่อยนะครับถ้าหากว่าใครสนใจก็ลอง ทักทายทักถามมาได้นะครับนะ ก็รับทำนะครับเพื่อให้มันนุ่มๆนะครับอันนี้ก็ถือว่ามันนุ่มนุ่มกว่าเดิมนะครับผมนุ่มกว่าเดิม แล้วก็ช่วงช่วงที่มันขึ้นเนินเนี่ยมันจะ ไอ ค่อยๆถอยมันจะไม่ไม่เด้งอะไรเงี้ยนะ โอเคนะครับผม เนี่ยแล้วก็ช่วงระยะห่างจาก จากโชคนะครับ ช่วงระยะห่างจากที่มันกดลงเนี่ยดูว่าความยาวประมาณเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ประมาณเจ็ดสิบ นะ ประมาณเจ็ดสิบจากกระบอก กระบอกมิเนียมเลยนะ ถึงตรงนี้นะครับ ประมาณเจ็ดสิบมิลนะครับผม นี่นะ จากมิเนียมตรงนี้ถึงด้านบนเนี่ยประมาณเจ็ดสิบมิลนะครับ ก็จะเหลือด้านบนอยู่ประมาณหน่อยนึงนะ ด้านบนอีกประมาณสามสิบมิลได้นะครับ ก็เหลือส่วนบนไว้ประมาณสามสิบมิลอันนี้เพื่อให้มันยุบตัวลงนะ ความนุ่มของมันนะครับ โอเคครับคลิปนี้ผมก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม